ขึ้นไหมขึ้นครับผมขึ้นพี่น้องพนายอีหลาหน่อยพี่น้องเห็นบ่ เพื่อนหาปู่ วันนี้ล่ำเรื่องอย่างจ้ามื้อนี้อาจจะอาจจะบ่ได้ล่ำพี่น้องอาจจะล่ำอยู่แต่ว่าล่ำบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เน้นเตยอย่างเดียวเด้อ วันนี้เน้นเตยแต่ว่าตอนนี้ลมเย็นมากครับผมลมแห้งๆพี่น้อง มื้อนี้ลมแห้งๆครับผม นี่ เน้นเตยอย่างเดียวพี่น้องเตยสนั่นวันไหวพี่น้องมื้อนี้บ่มีนางครับผม ฮอดช่วงล่ำเรื่องแต่ว่าอาจจะอาจจะล่ำอยู่พี่น้องแต่ว่าล่ำอาจจะเป็นแบบเล็กๆนะครับผมอาจจะบ่ได้ล่ำหลายปานใดเพิ่นเน้นเตยพี่น้องสามพันผลงานก่อนเตยพวกนี้พี่น้องบอกกันว่า เตยหาวแท้แน่นอนพี่น้องบ่มีนางครับผมคืนนี้มาเด้อพี่น้องเด้อปากทางบ้านเก่าบ้านท่องชลบุรีนะครับผมมาเจอกันนะครับผมคืนนี้มาเจอกันเด้อ ของชอบอาไอจ้าครับผม นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศด้านหลังเวทีห้องพี่น้อง คร่าวๆซ้ำนี่แหละครับผม มาเจอกันนะครับผมคืนนี้ปากทางพานทองบ้านเก่าชลบุรีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงอย่าลืมมาทางใหม่แรงแช่แรงใจกันเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวบัดนี้บ่าวเบิร์ดจะได้ไปเตรียมตัวแต่งหน้าก่อนพอดีว่ามีขึ้นกลุ่มเปิดพี่น้องวันนี้บ่าวเบิร์ดมีขึ้นกลุ่มเปิดด้วยเดี๋ยวมาล่ำเริ่มเรียนย่ามใดจะไม่เล่นสดบอพี่น้องฝ่ายตามกันแล้วกันครับพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวเบิร์ดเดคลินแอดมินหมอลำเสียงมิวนกพงศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีพี่น้องเด้อครับเด้อเอาพี่น้องอย่าเฝ้าพี่น้องอย่าเฝ้า ธนาโดดมาแล้วพี่น้อง
ที่น้องยอมเสียง คอยเพิ่น เลือกคนหนึ่ง
ธนาโดดมาแล้วพี่น้อง
คนหักเ
พระเอกน้อยมาแล้วพี่น้อง พระเอกน้อยเขามาแล้ว พระเอกน้อยมาแล้วพี่น้อง
ยอมรับ การตัดสินใจน้อง
เจอกันใหม่ไรหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบพระคุณทุกแรงใจทุกแรง support จากพี่น้องทางบ้าน เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงเหมือนนุปสกร ขอให้พี่น้องมีความสุขแหละได้พี่น้องเด้อเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้บ่าวเบิร์ดนครินทร์แอดมินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เจ้า สั่งใจ เลือก